ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับปองและ
น้องแชมป์ครับผม
ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูแซ่บๆครับ
ครับ ครับวันนี้เราได้ครับสันนอกมานะครับสันนอกของเนื้อวัวนะครับผมเป็นเนื้อสเต็กของออสเตรเลียนะครับเนื้อวัวเลี้ยงในทุ่ง ธรรมชาตินะครับ นะครับ สัน
สันนอก
นอก สันนอก
ครับ
โอเคสันนอกของเนื้อวัว
ครับแล้วก็มีเมนูอีกเมนูครับ
แล้วก็ เมนูหนึ่งครับนี่ก็เมนูกุ้งครับกุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีปลาหมึกครับผม ของมักเลยครับอันนี้คือของมักเลย คือลู่ครับ หากินเขียมครับลู่นะครับหาที่ลำเขียม โอเคครับเดี๋ยววันนี้
ครับผม
ให้ป๋องครับเดี๋ยวเอาบรรเลงนี่ก่อนครับ
ครับผมเราจะย่างเนื้อกันเนาะครับผมย่างเนื้อกัน
ครับย่างเนื้อ เอาย่างเนื้อแล้วครับเอา ไม่พิธีรีตองแล้ว
แล้วก็เนื้อวางบนเตาเนาะ
ครับ
ครับผม มีมันแทรกเลยนะครับเนื้อนี้ครับ วันนี้เรามี ครับ เครื่องดื่มเนาะ
ครับ
จิบเบาๆเลย
มีของดีมีของดีมีของดีวันนี้ เป็นงานปาร์ตี้เล็กๆครับของต้อนรับไอ้ป๋องนะครับไอ้ป๋องต้อนรับในการ
<laughs> ครับ
เอาเนื้อนะครับนี่เนื้อ
มีมันแทรกเนาะ
มันเซ่ครับ นี่ เราปิดนี่ไว้ ต้องค่อยๆกลับด้านมันตลอดนะครับเนื้อมีมันด้วย
มีมันแทรกครับ
แม่นครับ
น่ะเป็นเนื้อนอกนะครับ
ครับ
หั่นก็หั่นอย่างน่ะใสๆนี่
โอ
ฮะ
้
ไอ้ยังน่ะ
ปันห้องแก้วครับ
แก้วครับ
แก้วเอาไว้ใส่เครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มแบบ ต้องแบบ สไตล์หรูๆหน่อย ขอให้ทุกคนเดานะครับว่าเอาไว้ใส่อย่างนะครับจะใส่35ดีกรีก็คงใจเนาะ
เข้าใจเนาะ
คือนี่เป็นเครื่องดื่มที่ดี
ครับ
แก้วนี่เป็นแก้วคลาสสิกนะครับเดี๋ยวมาพอเนื้อครับเนื้อเอานี่กว่าไหมครับ ต้องค่อยๆพลิกตลอดครับ
ครับ
นี่ เราต้องค่อยๆปรับเนี่ยโอ้โห
มีสีสันนะก่อน
ได้ เกือบไหมครับ
สีสันโอ้โห ให้ดูสีสันครับ
ก็ นี่นะ
กล้าหาญนี่ปอขยักครับ
ไฟลุกแล้วครับ
ไฟลุกโซ่ๆนะ
คือมันนะเนาะมันจะสกัดมันตกลงไปครับมันก็เป็นธรรมดาแต่เราก็ต้องค่อยๆกลับด้านค่อยๆปิ้งมันตัวครับ
วันนี้บ้านเรามีงานเนาะงานบุญเลยครับ
ครับมีงานบุญเลยก็คือเป็นปาร์ตี้เล็กๆของเราเล็กๆของยูทูบเบอร์
ปาร์ตี้เล็กๆ ของเราครับ ครับ
เบาๆครับ
ครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับในวัตถุดิบของเราครับ เป็นอันนี้ครับ กุ้งย่าง อันนี้มีกุ้ง กับน้ำจิ้มปลาหมึกก็มี แล้วก็มีลูกก็มีครับนี่ลูกเป็นลูกหมูเนี่ย หาซื้อได้ยากครับ
หาซื้อยากครับ
ครับ
แถวนี้มี ร้านเดียวก็ครับ
มีร้านเดียวครับ
ที่ล้ำที่สุดแล้วนะ ใกล้สุกละใกล้สุกละ
กอาหารนี่บอกขยากละ
นั่นนะ
<laughs> น้ำลายสอละ
นั่นนะครับ แล้วก็เอาไฟฝั่งนี้แรงกว่า
มาดูครับ สุดยอดเลยครับผม ถ้าไปกินตามร้านอาหารนี่ บัตต่ำ500ครับ ชิ้นนี้นะ
ระหว่างรอจีนครับ
บรรยากาศดีมากนะแต่
แม่ครับฝนตก
ท่ามกลางธรรมชาติครับ
ครับฝนตกใหม่ด้วยครับแล้วก็ มันคือแบบมันหมาฮ้อนด้วยครับตอนนี้เป็นอากาศตอนเย็นที่แบบร่มรื่นนะครับ
ครับ
เป็นที่แบบปาร์ตี้ได้เลยนี่แบบน้ำจิ้ม
สีสันนี่ครับ
นี่กุ้ง
สีสันน่ากินขนาด
ครับผม ฮะ
มาดูครับเนาะ กุ้งแม่น้ำครับ
มีไข่
ไปซื้อกัน ในงานมาเนาะ
ครับ
ในงานบุญมา มันตกไม้ตัวใดอันเนี้ย
อันนี้ไม้10 บาทครับ
10 บาทกะกุ้งนี่ตัวเดียว10 บาทกะ
ครับ
นี่นะกุ้งตัวนี้นะ10 บาทนะ
ครับ
กุ้งมันกับแปลงเนาะอีกกับแปลงเนาะ
ฮะผมไปยังครับไอ้ป๋องเมินมาเตี่ย
เนาะ เนาะ
คือก็มาทำคลิปกับไอ้ป๋องบ่อยไอ้ป๋อง หลายเตี่ยครับเลี้ยงนะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเตลูครับนี่
ต่อไปครับลูก อะ
ของดีเนาะที่ว่าบ่มีขายที่ไหนเนาะ
เนี่ย
โอ้กี่บาทได้เนี่ย
50ครับ
50
โอ้กิน
ปวดโท
สดไปกันนะกะ
อย่ามาทักได้ทักว่า
โอ้ยเปิ้นตึงหื้อนะครับนี่
50เลยน่ะ โอ้นะ
เครื่องในดิบนะ
ให้หั นเทลงถ้วยมันจะเต็มอะ
แบบปอกล้าครับนี่
เอาลองดูครับ ดูสีสันนะครับ
จับพอดี
จับพอดีอ่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องเห็น
ครับใส่เครื่องล้นพอดีครับ
ล้นพอดี ล้นพอดี
โอ้เดี๋ยวขอ โอ้ไม่
พอละไอ้พอละ
พอแล้ว จับพอดี
ครับผมพอจะพอดี ครับผมมาดูครับผม
ต่อไปพักเนื้อเราก็มาพักนี่ครับ
ครับผม เขาก็จะเต
นี่
มีลงไปเลยเนาะ ครับ ก็ขออภัยนะครับสำหรับอันคนดูคลิปตอนดึกนะครับอาจจะ
<laughs>
หิวเนาะ
ก็ พี่เคยพอมาแม่ก่อนนะครับ
<laughs> คือดูครับ
นี่กับหมูครับต่อไป หยอกเข้าไปมาหยอก
ครับต้องดูครับ
กระเทียมดองนี่ไอ้ป๋องมักสูตรจะได้ครับเอาหวานก่อน
ก็เอาไอ้ว่าครับไอ้มักไอ้เย่ไอ้กับมักอันนั้น
หนึ่งถุงครับ
เอาใส่อะไรเนาะ
หนึ่งถุงครับ
ครับผม ใส่ไปเลยครับ เอาแซ่บๆเลย
คือนี่ เหมือน คือลูนี่มันก็มันจะต้องมีสูตรไขสูตรมาด้วยนะครับการกินลูนี่
แม่นแล้วครับ
คือการปรุงนี่เขาต้องปรุงเองครับ น้ำกระเทียมมันเผื่อมาถ้ายังมาซาใจแหมเดี๋ยวใส่แหมเพิ่มครับ
ครับ
เพิ่มความนัวความอย่างนี้
เอาสักสองซองไปก่อน
ครับเดี๋ยวเสิร์ฟก่อน
ครับเซิร์ฟๆก่อน มาดูครับ
พริกนี่ก็หนึ่งถุงไปเลยครับ50
เอาใส่กี่ถุงนี้พริก
ถุงเกิ้งครับ ถ้าถูกใจได้ครับเอาแหมสัก
นี่ครับแถมมันแถมมาสองซองกันเนาะ ผักกับผักสดๆเลย
ผมว่าเทหมดเลย นะของอีปอนี่
พอเนาะ
น้ำอีโอเค
ใส่นักเลยกลัวจะกินไม่ได้
นี่สูตรไข่สูตรมานะครับการมักกันอย่าง นี่ครับ
วันนี้อันเนื้อย่างเรามีนี่ครับนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มโคนพัดครับ เนาะ
ต่อไปแคบหมูครับ
นะครับแคบหมูนี่ใส่ไว้เลยเพิ่มปริมาณครับ
ครับ
ให้มันนักมาหน่อย <laughs> ถ้ามาแบบซื้อมาสำเร็จนี่เปิ้นมาให้เฮานี่มันคงมาพอกินครับเพราะว่า
มันต้องมีท็อปปิ้งครับนี่
ครับต้องมีเพิ่มครับ บ้านไม่อายครับบ้านตัง บ้านบ่าวป๋องครับมีลู่ขายครับเพราะว่า ก็มีร้านเดียวครับในตำบลนะครับ นี่ก็มีกุ้งเนาะ กุ้งเผาก็มีปลาหมึกนะครับเนื้อย่างเฮา ก็ไปซอยมาเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะมีฝูงบินต่ำนะครับนะรบกวนหน่อยไปยังครับเนาะ
ต่อไปครับเปิดน้ำจิ้มครับ
นะครับน้ำจิ้ม นี่ดั้งเดิมครับเราเคยกินมาครับ
หัวหน้าพัดครับ
คนพัด <laughs> มันแล้วครับ
กินมาแล้วครับแต่เปิดก็ยังเข้าเอาเตี่ย เดี๋ยวสปอนเซอร์ติดต่อมาได้ครับหัวหน้าพัด รสชาติดีครับนี่ ครับเทน้ำจิ้ม
เทลงไปนะ
เทมาเหมือนเราเทนี่เลยครับคุ้นๆนะครับนี่
คุณดูครับผม ของดีเฮานะครับ พร้อมเปิดงานก่อนเนาะ สังสรรค์เล็กๆน้อยๆครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวครับ
เปิดยังไง
เดี๋ยวยาก เดี๋ยวต้องใจมี
A few moments later.
นำเสนอครับ
วาย
วาย สังสรรค์ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆครับเนาะครับ สองคนพี่น้องครับเนาะ ไวน์แดงครับนะ ดูครับ
นะครับ
ครับผม
3 2 1
เป็นไงครับผม
อุ้ย ลื่นคอ
อร่อยก็ ลื่นคออ่ะ
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ออกน่าจะออกองุ่นนะครับ
องุ่นเอา ให้ครับแน่นอน
ต่อไปครับ
ครับ
ช่างภาพของเรานะครับ บึกเดียวครับ
บึกเดียวเลยเหรอวายแบบในห้างนะ
แน่ใช่
<laughs>
ครับ บึก อย่า เป็นไงครับ แล้วลื่นคอเลยครับ
ลื่นคอเลย
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปครับกับ
สุดยอด ปลาตีเล็กๆครับ <laughs> ครับผม
นะครับชน
ครับชนกันครับกินกัน
นะครับ ครับไป เนี่ยเนื้อที่เราย่างครับ
สุดยอด
นี่นะพี่ปองครับชิม น้ำจิ้มหัวนภัสนะครับ
จากบรรยากาศตอนหลังนี่อาจจะบกมัวๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนครับ
ลำ
ลำกะ ว่าลองดู
อร่อยอร่อยอร่อย
ละลายได้ปากก็
โอ้สุดยอดเลยครับบึกเลย เดี๋ยว
พอได้อยู่พอได้อยู่
ชิ้นพอดีคำนะครับผมหั่นนะครับนี่ ก็บึกเดียวนะครับไม่ต้องเคี้ยวนะครับดู นะครับ ครับ ต่อไปลูก
นี่เป็นลูกหมูเนาะ
ครับ
ร้านป้าเงา ครับลูกหมูร้านป้าเงาไม่สาวครับ
ครับ
ของกินหายาก ไปอยู่แถวลำพูนผมมีขายครับ
ไม่ครับ
นี่
เป็นไงครับ ชิมแล้วเป็นไงก็บอกด้วยนะครับว่าขาดอะไร
วะ
ได้ครับเดี๋ยวเรา
พอละ
ได้
เดี๋ยวของไอ้ตอนนี้
นี่
นี่มันให้เต็มใจนี่เอานี่เอานี่ของไอ้นี่ Welcome drink ครับคำ <laughs> ของไอ้นี่ welcome drink ครับนี่นี่
นี่ครับ welcome drink
ของแท้นี่ welcome drink นี่ ขาวๆเลยเนาะน้ำขาวๆเอาครับ
สดชื่น ครับ ต่อไปปลาหมึกครับ ปลาหมึกก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อยู่แล้วนะครับ ซีฟู้ด
เน็ต
ลองครับ
ปลาหมึกก็มี
นิ่ม เนื้อนิ่มเลยครับ
ปลาหมึกเนาะ
ต่อไปครับเป็นกุ้ง ครับ วันนี้ก็ เมนูหลากหลายครับ
วันนี้ผมมีความสุขครับ ครับ วันนี้ผมเป็นวันที่พิเศษครับ ได้กินข้าวได้กินอาหาร ที่ถูกปากแล้วก็กินกับคนรู้ใจเลย
ได้
อย่างเช่นครับ น้องบ่าวครับ <laughs> ลองชิมกุ้งเลยเนาะ
กุ้งครับผมไปลอง นิ่ม
มันมีไข่นะ
มีไข่ครับรู้สึกว่ามันสดดีครับ กุ้งจะสดแค่ไหนนะครับ สู้นี่มันได้ครับนี่
เนี่ย <laughs>
อันนี้เป็นเนื้อครับ วัวโคขุนนะครับ จิ้มซีฟู้ดดู เอาละครับ ผักกับตำ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อน ไอ้เอาเวลคัมดริงก์ไอ้หมดก่อน ยังหมดเดียวเลย 30 ฮะ <laughs> ดริงก์ อันนี้ครับ อันนี้คือ ของแท้เนาะ แน่นอนแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผม ต้องกินนี่ก่อน ครับ
สดชื่น
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
มีความสุขขนาดครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เมนูบ้านๆ เลยนะ
แม่นครับ
เนาะ บ้านๆ ติดหรูหน่อย
ติดหรูครับ นี่
ติดหรูหน่อย ครับ
ช้อนไม่มีแตกครับแก้วนี้
มาแล้ว
กรึบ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  น่าเป็นไวน์องุ่น มื้อเล็กๆ ครับ แต่เต็มไปด้วยความสุข ต่อด้วยเลือด
สุดยอดเลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกด
ไลค์
ไลค์ กดแชร์
กดติดตามครับ
กดติดตาม
กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ
ครับผม
เผื่อคลิปหน้ามานี่เราจะไปไหนกันสองพี่น้องของเรานะครับ ครับ ไปตะลุยไหนกัน กดติดตามนะครับ ดูคลิปไว้ด้วย
ครับ
จัดไปนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ